ช่วงข้าวรับท้องหลังหว่านปุ๋ยรอบสองเราจะฉีดอะไรกันดีเรามาฟังคลิปนี้กันดูครับแน่นอนครับว่าต้องมีทั้งหมดสามอย่างไม่ว่าจะเป็นบำรุงแมลงโรคทำไมต้องฉีดทั้งสามอย่างในครั้งเดียวหนึ่งความคุ้มค่าครับถ้าเราฉีดแต่แมลงเดี๋ยวโรคมาแต่ถ้าเราฉีดแต่แมลงเกิดข้าวเราไม่สมบูรณ์เราก็ต้องฉีดฮอร์โมนกระตุ้นให้ข้าวสมบูรณ์เพื่อความคุ้มค่าในการฉีดพ่นหนึ่งครั้งเพราะอย่าลืมทุกครั้งที่เราฉีดพ่นคือต้นทุนในการจ้างโดรนหรือว่าจ้างคนมาฉีดครับแต่นะครับทางร้านแนะนำให้ใช้ยาคุณภาพดีที่สามารถฉีดแล้วป้องกันแบคทีเรียเชื้อราหรือแมลงต่างๆได้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเป็นขั้นต่ำครับเพื่อที่เราจะไม่ต้องฉีดซ้ำโดยทางร้านนะครับแนะนำใช้ในกรณีที่ป้องกันหนึ่งยาบำรุงใช้ตัวข้าวใหญ่ขวดนี้นะครับหนึ่งขวดฉีดได้ยี่สิบไร่ราคาเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับสองไตโซเลนยาแมลงครับสามารถออกฤทธิ์ได้สามทางไม่ว่าจะเป็นสัมผัสหรือว่าน็อกนั่นเองครับดูดซึมแล้วก็เป็นไอระเหยแล้วตัวนี้เป็นตัวสูตรพิเศษมีฤทธิ์ในการกำจัดหนอนม้วนใบโดยเฉพาะด้วยครับหนึ่งขวดฉีดได้สิบห้าไร่ราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นตัวที่สามเป็นเชื้อรานะครับเป็นตัวสโตเลนตัวนี้สามารถรักษาเชื้อราได้ทุกชนิดในนาข้าวที่เป็นตั้งแต่ต้นจนถึงยอดครับไม่ว่าจะเป็นใบไหม้ใบจุดเม็ดด่างเน่าคอรวงถ้าป้องกันฉีดได้ถึงยี่สิบไร่แต่ถ้ารักษาสิบห้าไร่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าถ้ามีแบคทีเรียให้แนะนำให้ใส่วันเวไปด้วยนะครับและในอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีรักษาครับกรณีที่เกิดเชื้อราไปแล้วแนะนำไปเลยครับว่าให้ใช้ชุดล้างโรคครั้งเดียวจบบวกกันกับยาหนอนกอหรือหนอนม้วนใบที่เกิดการระบาดรุนแรงถ้าเกิดการระบาดรุนแรงแล้วเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้ปรึกษาเป็นเคสหรือว่าทักข้อความมาก็ได้ว่าจะใช้ตัวไหนผมจะให้คำแนะนำเป็นเคสต่อเคสนะครับอย่างของพี่เป็นหนอนกอผมก็จะเน้นยาหนอนกอให้ไปเลยแต่ว่าถ้าของพี่เป็นหนอนม้วนใบก็จะเน้นหนอนม้วนใบแต่ว่าจะให้มีการป้องกันหนอนกอไปด้วยเพื่อที่จะได้ไม่มีการฉีดซ้ำฉีดซากครับหากสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หก หนึ่ง เก้า ชัดเจนการเกษตรขอบคุณมากครับ